สวัสดีครับพี่น้องอสมนักรบชุดเทาทั่วฟ้าเมืองไทย วันนี้ข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งศูนย์ ที่ชื่อว่า Ncd's Prevention เพื่อจะลดเรื่องของผู้ป่วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขขับเคลื่อนการป้องกันโรคไม่ติดต่อในชุมชน เปลี่ยนกลุ่มเสี่ยงกลับเป็นกลุ่มปกติ ผุดไอเดียศูนย์ Ncd's Prevention ตั้งตัวชี้วัดระยะสั้นระยะกลางระยะยาว เปิดโครงสร้างอสม แล้วก็มีนักกำหนดอาหารพยาบาลเป็นเจ้าที่ร่วม สิบสี่ ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะที่เป็น ที่ปรึกษาคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนการป้องกันโรคไม่ติดต่อในชุมชน Ncd's Prevention เปิดเผยว่าจากที่ได้ประชุมร่วมกับคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนการป้องกันโรคไม่ติดต่อในชุมชน ที่มีนายแพทย์วีรวุฒิอิ่มสำราญรองปลัดกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานคณะอนุกรรมการโดยได้นำเสนอแนวทางการขับเคลื่อน ป้องกันโรคไม่ติดต่อในชุมชนเพื่อปรับเปลี่ยนกลุ่มเสี่ยง โรคเรื้อรังให้กลับเป็นกลุ่มปกติก่อนกลายสภาพเป็นกลุ่มผู้ป่วย ให้ที่ประชุมร่วมกันพิจารณาซึ่งมีโครงสร้าง ที่ประกอบด้วยศูนย์ป้องกันโรคไม่ติดต่อในชุมชน Ncd's Prevention จะจัดตั้งณสาธารณสุขอำเภอนะครับแยกเป็นกลุ่มป่วย กับกลุ่มปกติกลุ่มเสี่ยง สำหรับกลุ่มป่วยต้องไป เอ็น ซี ดี Remission Clinic ส่วนกลุ่มปกติกลุ่มเสี่ยงจะไป Ncd's Prevention Service เมื่อมีการจัดตั้งศูนย์จะต้องมีตัวชี้วัด ว่าในระยะเริ่มต้นตั้งแต่เริ่มตั้งศูนย์ถึงหนึ่งปีมีจำนวนผู้ป่วยที่เป็นกลุ่มเสี่ยง สามารถกลับเป็นกลุ่มปกติเท่าไหร่ แล้วก็ระยะกลาง หนึ่งถึงสาม ปี อัตราการเปลี่ยนกลุ่มเสี่ยงให้กลับมาเป็นกลุ่มปกติมากน้อยแค่ไหน และระยะยาว สามถึงห้า ปีอัตราการเกิดผู้ป่วยโรคเรื้อรังรายใหม่ลดลงหรือไม่ ส่วนอัตรากำลังประจำศูนย์จะประกอบด้วยอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมนะ พี่น้องอสมจะมีภารกิจเพิ่มขึ้นนะครับไปอยู่ที่ศูนย์ Ncd's Prevention นะครับ แล้วก็จะมีนักวิชาการสาธารณสุข พยาบาลวิชาชีพนักกำหนดอาหารนักกายภาพบำบัดนักวิทยาศาสตร์การกีฬา พยาบาลจิตเวชนักจิตวิทยา อุปกรณ์ประจำศูนย์ก็จะมีอาทิเครื่องวัดความดันนะครับเครื่องเจาะน้ำตาลเครื่องชั่งน้ำหนักสายวัดรอบเอวโมเดลอาหาร อุปกรณ์สำหรับกลุ่มเสี่ยงที่ให้ยืมกลับบ้านได้เช่นเครื่องวัดความดันเครื่องเจาะน้ำตาลและเครื่องนับการเคลื่อนไหวนายสมศักดิ์ยังกล่าวต่อว่าศูนย์ดังกล่าวเป็นแนวทางที่ตนหวังว่า อยากให้เกิดขึ้นโดยเร็วจึงได้สั่งให้มีการเร่งรัดการดำเนินการจัดตั้ง เพื่อเข้าไปเฝ้าระวังส่งเสริมสนับสนุนสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับคนในชุมชน ให้รู้จักการป้องกันโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ในส่วนเรื่องใดที่ยังไม่ชัดเจนก็ให้เร่งหาคำตอบ อยากเร่งสร้างความรู้ความเข้าใจในวงกว้าง เมื่อประชาชนรับรู้ข้อมูลก็จะลดและป้องกันการเกิดโรค สุดท้ายก็ไม่เป็นภาระงบประมาณของประเทศ คนไทยทุกคนก็สุขภาพดีแข็งแรงกันทั่วหน้านะครับ นี่เป็นข่าวสารที่พี่น้องสมควรจะรับรู้รับทราบและรอคอยนะ การจะตั้งศูนย์ Ncd Prevention เพื่อป้องกันโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง จะจะตั้งที่สาธารณสุขอำเภอนะครับ ที่ผมได้กล่าวเบื้องต้น ข่าวสารนี้มีประโยชน์พี่น้องสมสามารถแชร์ต่อกันได้นะครับ ขอบคุณหน้าที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ